ไปมันรีบเขาปลาเราประกาศ
ยุงกัดขาด้วยวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ นั่งเป็นกำลังแรงใจนะจ๊ะ
ยานหลบไว้บ่พ้น
นั่งพักก่อน <laughs> นั่งพัก นั่งรอเขาแล้ว เดิน โอ้ยมาขี้อ้น ติดแข้งติดขา <laughs> อุ้ย บรรยากาศตอนนี้
โดนแล้วได้กินอยู่
อีก 15 นาที5 โมงเย็นนะพี่น้องอีก15 นาที5 โมงแลงนั่นเอง
โอ้ยเป็นอีปุ่ม
คืนนี้เราจะนอนที่ป่านี่แหละ นอนป่านอนเขานอนไปเรื่อยๆนอนคืนนี้แล้วก็นอนคืนมื้ออื่นอีกมื้อหนึ่ง มื้อฮือพุ่นแหละเด้อจังออกไปเพราะว่าแถวเนี่ยมันบ่มีอินเทอร์เน็ตพี่น้องมันอยู่ติดป่าติดเขา พูดนะแบบธรรมชาติเด้อ ติดป่าเขา อินเทอร์เน็ตบ่มี พุ่น อยู่แบบนี้ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่หรอกดึกๆมาอาจจะมียุงแดก อาจจะมียุงนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เปลี่ยนเมียบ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 อยู่ของเฮีย
แมว มีปุ่ม
ไอ้ปุ้มน่ะมันชอบอยู่อันบงฮีเด้อเฮีย
อืมตื่นนะ
เออบงตื่นน่ะมันมีปุ้มวะ คุณเด้อ มืออื่นอย่าให้มันไหลเด้อ
ไม่ไหล เอาใส่ไว้นั่นอันนี้ให้เขาเอาไปซาพูดนั่นนะ ไปซาบงเห็นหนีปุ้มนะ บงเห็นหนีปุ้มนะ
ย่างเอาห่างสิ
ย่างเราห่างไปเอาน้ำตรงนี้ก็ไปนะไปลุยน้ำขึ้นเขาบอก
ไปนี่ก็
กำลังจะเดินเลาะทางนะ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยต้องใส่
ไปด้วย
กางเกงนี่เป็นกางเกงขายาวนะคะเพราะว่า ต้องพับขากางเกงขึ้นมามันกลัวมันจะเปียกนั่นเอง กลัวมันจะเปียก
เอาบ่ยากก็เลย
พูดอะ
จะลงจะลุยน้ำหรือว่าจะไต่หนทาง
เอาคันมันพ้นขากางเกงก็อยากไป คันมันเปียก
พ้นอยู่
คันมันเปียกกระดอกกระเดียนั่นก็อยากขึ้นทางเฮงหูแล้ว
ไปทางก็ขึ้นทางที่ดีกว่า
เออมันหนังยากนะ
ไป ขึ้นทางที่ดีกว่า
ขนาดนี้เป็นเวลา5 โมงแลงนะพี่น้อง5 โมงแลงนะเดินอยู่ ป่า เนี่ยมีแต่โคกแต่เขาเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาตินะจ๊ะธรรมชาติ <laughs> คุณเด้อ5 โมง5 โมงกว่าแล้ว5 โมง5 โมงกว่านี่แหละ5 โมงกว่า กำลังจะเดินกลับปางเลยพี่น้องเดินกลับปาง เพื่อที่จะไป ทำกับข้าวกิน แล้วก็ นอนอยู่ในป่าคืนนี้นะ มื้ออื่นก็จะออกไปข้างนอกแล้ว ถุงเท้า กับรองเท้านี่มันเปียกน้ำนะพี่น้องย่างบ่สะดวกปานใด ย่างบ่สะดวกปานใด <laughs> เมื่อยแอเลดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าต้องการ ให้เหงื่อเจ้าของออกนั่นเองแล้วก็ คันเรามีแต่กินกับนอนมันบ่แข็งแรง ต้องออกมา ย่างให้มัน ร่างกายแข็งแรงนั่นแหละ <laughs> เฮ้อ เขาไปแล้วค่ะ เขาไปเก็บมะแข้งรอ <laughs> เขาไปเก็บมะแข้งเก็บมะเขือพวงนั่นเอง ทั้งพี่เขาเอิ้นมะแข้งมะเขือพวงนะพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นมะเรียกมะเขือพวง ภาษาลาวภาษาบ้านนอกเขาเอิ้น มะแข้ง มักเดียวกันหั่นละ อันต้นกระติบเข่านะพี่น้อง ต้นกระติบเข่านะย่ำแม่นบ่ฮะ โอ้บ่แม่นคนละอัน อะไรเหรอ <laughs> โอ้ย บัดใดไปกินกล้วยอยู่เอิ้นห้าอยู่ตั้งโดน
ไปลักกินกล้วยเขา
โอ้เป็นตาแซ่บเด้อ
ลักกล้วยเขามากิน
<laughs> กล้วยเป็นตาแซ่บนะพี่น้องกล้วยหอมเนาะ โอ้ย <laughs> ต้องดมดูก่อนเขาสิเอิ้นกล้วยหอม
แซ่บ
เขาเอิ้นกล้วยลิงไงเนี่ย <laughs> อืม
แก่นนี้คือบ่อยากดี
เสียติ
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
โอ้มันเสียติไปหมก กระโดดลงไปเลย ยามเป็นเด็กน้อยมันบ่เหลือดอกรุ่นนี้นะ <laughs> แซ่บอีหลี ครับ
กินให้ท้องแตกไปเลย
ขอบคุณหลายๆ
<laughs>
อยู่ป่าก็มีของกินนะ <laughs> ซื้อเขากินมันไม่อร่อย
กินแบบนี้อร่อยดี
อันนี้สดจากต้นนะ ไอ้ซื้อเขากินเขาตัดไปตั้งหลายวันแล้ว <laughs>
อ่ะเอาอีก แซ่บ
สี่ลูก
กี่ลูกก็ช่างมันกินไปเถอะจะได้อร่อย
แซ่บ
แซ่บ อ่ะเอาอีก
เกลือหมักฝรั่ง
แต่อันนี้มันเป็นข้นเนี่ย
บอก
เห่าไปทั้งกับเจลนั้นย่างด้วยมันแข็งเกียงนั้น
คนละอย่าง
ไปกินเบิดไปตั้งสี่แก่นเลยนะ หาแก่นคือกันเนี่ย ดีจะหกเสียมาก็กินมา อ่ะนี่อีกลูก แซ่บ
แซ่บแล้ว <laughs> กิน5 ลูกนะเนี่ย
กินไปเถอะ เบยๆมันแล้วกินอิ่มย้อนดูเขาบอก
ต้องมีน้ำตาลสักหน่อย แซ่บ <laughs>
แซ่บแซ่บ
เดิน วันนี้เดินทั้งวัน
อันนั้นท่านก็หนักเติบเดินนะกะเอ้ยกะไปเดี๋ยวนี้ปวดแขนบ่
<laughs> แบตเตอรี่
ปั่นบ่หนัก
ถ่ายแบตเตอรี่ power bank แล้วก็น้ำเปล่า power bank ตั้งสองอันสามอันคนเดียว <laughs>
บ่อัน โดยเฉพาะอันมือจับโทรศัพท์นะ
โอ้ อันนี้ตี เอาการคือกัน
ปวดแขน ก็ย้อนว่าน้องจับเป็นนั้นปั่นบ่ปวดแขน
เออเอาปวดคือกันแน่อดเอา <laughs> อดเอา
เอาอันน้อยมาอันสั้นก่อน
อันนี้ก็เขาก็ อัน นั่นดันเขาได้ ดันเขาได้ ยืดออกได้ อันตั้งอยู่ปังนี่แห้งเหงากว่านี้
เอาอีกไหม
<laughs> อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวที่สองลูกเนี่ย
โอ้บ่ไหวแล้ว เอาล้อตอนดึกๆ เอาไว้กินตอนเช้า
ไปก่อนเอ้ยได้บ่เนี่ยเอ้ยตัดข้าวหลามก่อน
เด้อ
เนี่ยตัดเนี่ย
บ่จะยืนเบิ่ง
ไปยืนเบิ่งดู เอาข้าวหลามไปไว้
เด้อ
เนี่ย ในเนี่ยในห้วยเนี่ย
เอา
เข้าไปข้างในเนี่ย
ไกลติ
บ่ไกลเนี่ยเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยในเนี่ยหน่อยเดียว
เออ
ข้าวหลามก็รออยู่ตรงนี้ ไปตัดข้าวหลามแป๊บเดียว ไปให้ กินตอนเช้าละ เนี่ยกอข้าวหลามอ่ะ เนี่ยมะกอกต้นมะกอกเนี่ย
มันได้บ่หล่นบ่ มีบ่
เหลือให้เราหน่วยเดียว เน่าแล้ว
เน่าแล้วเหลือ เอาต้นมะกอกเด้อพี่น้อง เพิ่นจะไปตัดข้าวหลาม <laughs> โอ้ยพี่น้องฉัน ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้องเด้อ แต่ว่ามันความสุขนะตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะ หน้าดำหน้าแดงเบิดแล้วพี่น้อง มันร้อน เหงื่อออก <laughs> หลังเปียกหมดแล้วนะคะ หลังเปียกเบิด เบิดหลังเลย เอาไปเป็นไรเพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาอยู่ จังมาอาบน้ำ เอาไปตัดบั้งไม้ข้าวหลาม คือเอาไปหลาม เราเอาข้าว <laughs> เอาข้าวมาแล้วก็ เอามาใส่กระบอกอะ แล้วก็หลามบัดเนี่ย หลามก็คือเอาน้ำใส่ เอาข้าวใส่ แล้วก็เอาไปเผาไฟนั่นแหละ แล้วก็เอิ้นข้าวหลาม <laughs> ข้าวไม้กระบอก เพราะเราไม่มีหม้อนึ่งข้าวนะพี่น้อง เราก็เลยใช้ไม้ทำเป็น ที่นึ่งที่ทำให้ข้าวสุก นั่นเอง กินข้าวเหนียวได้บ่เนี่ย ข้าวเจ้าบ่ได้เอามานำพี่น้อง คันกินข้าวเจ้ากับแจ่วแล้วมันบ่แซ่บปานใด คลิปนี้ก็ โอ้ย ขอตัดก่อนนะ มันไปหลายกระดกกระเดียแล้วพี่น้องเอ้ย